บ
โอ้ยบักไงเนาะ
เนื้อด้วยจ้ะ บักใหญ่เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สองสาวหน่วยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เมื่อนี้อยู่ หมู่บ้านของสราวุธหน่วยกำลังถาสราวุธกับทีมงานเด้อค่ะกำลังไป ลงเอาป่า ถารถเพิ่นอยู่เด้อจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีมงานมาแล้วจ้าพี่น้อง นี่ใส่สลิงมา
ไปบอกให้เพิ่นมาลาดทางถึงเฮือนบอก พูดเหลือ
สราวุธตามหลังมา หมานบอมือนี่ โอ้จักถุงปุ๋ยนี่ โอ้เขาทาเขาทาถุงปุ๋ยแหลก
มองหันหาดพูดว่า
บ่บ่ทันบก
โอ้ มันทางมันทางนี้
หลายเต็มอ่ะนี่ อืม
โอ้ยมันมีแต่ปลาขะแยง
อืม อืมฟังเขาเนี่ย
แมนแมนจังละวาอีหลีเนาะว่ามื้อนี้เด้อป้าขะแยงเขา
โทษนะคะ โทษนะคะโนดนะคะโนดโทษนะคะ
เปิดปลาบู
โอ้ยลักเอาคนเด้อ
กระดูกสอง
ลักปลาบูไปละ
ลักเอาคนเด้อคนหมูเด้อ
โอ้ ลักปลาบูแลนพี่น้องไปละพี่ ถามให้อยู่ผู้ป้าต้องใกล้น่ะกำลังสิมึงโตมัน ว่าโตมันขนาดไหน
นั่น
นะ
ถุงหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่หาหาถุงปุ๋ยพี่น้อง ป้า อันนี้แลมโบเอายิบหาโลเด้อ ป้าหน่อย ป้าหน่อยแลมโบเอายิบหาโลป้าตีโท
มันโทรมา
ป้าขะแยงหลายแต่ว่ามื้อนี้โทรหาหน่อยแต่เช้าๆล่ะ
มันสิมาอยู่แม่นบ่
มามาส่งเด็กหน่อยแล้วสิมา อืม อีพอกูโอ้มีหอดปลาคอ อืมปลามีแต่ปลาขะแยงอีหลี อ๋อตีโท
โอ้คือว่าพาเมียไปกลมันเนี่ย
ฮะ
คือว่าพาเมียไปกลมันมึงหนามมาทางบก
แล้วก่อนมาเนี่ยเราเห็นแต่งงาน
เฮ้ยเอาเวลาเลย
โอ้ยพวกนี้เขาจับหน่อยหัวลีกสั้นเอาเลยล่ะ
อืม
ตามว่างยังกับทักบอกว่า
<laughs>
นายจะตีสองโมง
เออ
เออว่
ได้ไหห
โอ้
าตี
นึ่ง
ยช็อกเกอร์ว่ะ
โท
โอ้ยบักชอกกึกบ่เอาดอก
มีหอดช็อกเกอร์
นั่นได้ปลาบู
นี่ปะนาง
จะมาลักแต่เอาแต่ปลาบูเขาละใต้บ่แข็ง
น่ะ หลักปลาบูเขาอีกล่ะ
ลักเอา
เอาไปยัง
หลักปลาบูแลนอีกละยะ หลักปลาบูแลนอีกล่ะ
มันจะปลาขะแยง
อืมปลาขะแยงหลายค่ะ
หลักประวูนี้ว่าหลักขาดทุนน้ำมันรถอะไร ใหญ่
เอามึงปลาตองด้วยค่ะ
อยู่ปลาต้องใกล้
ปลาตองกาย ยีบพอ ยีบ
โอ้ยบักไงเนาะ
เนื้อด้วยจ้ะ บักใหญ่เลยอ่ะ
บ้ามาบ้าน
หายามอนตัวนี้ ไอ้ฉันตัวนึงนะ
เออ
นั่นน่ะนะ
เออตีโถ
เออนั่นหายามอน